สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบาย บทที่ห้านะครับคือการพยากรณ์ การหาคำตอบของการพยากรณ์นะครับเมื่อโจทย์ให้มูลค่ามา ให้เราหาจำนวน หรือ แต่ถ้าโจทย์ให้จำนวนมาให้เราหามูลค่านะครับ สูตรในการใช้ก็คือ เนี่ยสูตรพยากรณ์คือ y เท่ากับ a บวก b คูณด้วย x นะครับ y คืออะไร y ก็คือข้อมูลนะครับ x คือจำนวน ก่อนที่เราจะไปหา ค่าพยากรณ์ได้เนี่ยเราต้องหา ค่าของ b และ a ก่อนนะครับ แล้วสูตรที่ สูตรการหา b คือ b เท่ากับ n ซิกมา x y ลบด้วยซิกมา x ซิกมา y แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย n ซิกมา x กำลังสองลบด้วย ซิกมา x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วสูตรของ a การหาค่าของ a คือ a เท่ากับซิกมา y ลบ b ซิกมา x ส่วนด้วย n นะครับ ตัวอย่างเช่น โชว์รูมขายรถยนต์มือสองแห่งหนึ่งนะครับมียอดขายรถยนต์และกำไร ที่ทำได้เป็น ดังนี้นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด แปดเดือนครับเดือนที่หนึ่งมียอดขาย เจ็ดคันครับเดือนที่สอง สองเดือนที่สาม หกเดือนที่สี่ สี่คันเดือนที่ห้า สิบสี่เดือนที่หก ยี่สิบสองเดือนที่เจ็ด สิบสี่เดือนที่แปด สิบหกครับกำไรที่ได้คือ เดือนที่หนึ่งได้ สิบห้าล้านบาทเดือนที่สองได้สิบล้าน เดือนที่สามได้สิบสามเดือนที่สี่ได้สิบห้าเดือนที่ห้าได้ยี่สิบห้าครับ เดือนที่หกได้สี่สิบห้าเดือนที่เจ็ดได้สามสิบสองเดือนที่แปดได้สามสิบสองนะครับ ดังนั้นเราจะหาค่า b นะครับค่า b ในสูตร b มี ซิกมา x y ซิกมา x ซิกมา y ซิกมา x กำลังสองซิกมา x ทั้งหมดกำลังสองนะเราต้องหาค่าทั้งหมดนี้เพื่อมาหาคำตอบของค่า b นะครับ ดังนั้นสร้างตารางขึ้นมา จะได้แบบนี้นะครับ เดือนที่หนึ่ง สอง สามถึงแปดนะครับแล้ว หาค่า x x คืออะไร x ก็คือจำนวน คือยอดขาย ต่อคันนะครับ ในทั้งหมดแปดเดือนเราก็ใส่มา ในตารางนี้ y คืออะไร y ก็คือกำไร ที่โชว์รูมขายได้นะครับทั้งหมดแปดเดือน ใส่เรียงมา ดังนั้น x y ก็คือนำ x ไปคูณกับ y นะครับ ดังนั้นจะได้ นี่จะได้หนึ่งร้อยห้า สองคูณสิบได้ยี่สิบนะครับ หก คูณสิบสามเท่ากับ เจ็ดสิบแปด สิบห้าคูณสี่เท่ากับหกสิบนะครับ ต่อไปยี่สิบห้าคูณ สิบสี่เท่ากับสามร้อยห้าสิบ ไป สี่สิบห้า คูณยี่สิบสองเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อไป สามสองคูณ สิบสี่เท่ากับ สี่สี่ แปด สิบหกคูณ สามสิบสองเท่ากับ ห้าหนึ่งสองซิกมา x y นะครับ ต้องเอาค่าทั้งหมดเนี่ยมาบวกเข้าด้วยกัน ดังนั้นจะได้ หนึ่งร้อยห้าบวกยี่สิบบวก เจ็ดสิบแปดบวกหกสิบบวกสามร้อยห้าสิบบวก เก้าร้อยเก้าสิบบวก สี่ร้อยสี่สิบแปดบวก ห้าร้อยสิบสองจะได้ทั้งหมดเท่ากับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป หาค่า x กำลังสอง คือเอาค่า x ทั้งหมดเนี่ยมาคูณ มายกกำลังสองนะครับ x แรกคือเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ สองสองสี่ หกหกสามสิบหก สี่สี่สิบหก สิบสี่คูณสิบสี่ หนึ่งเก้าหก ยี่สิบสองกำลังสอง กับ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ต่อไปสิบสี่กำลังสองหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบหกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหกซิกมา x กำลังสองก็คือเอาทั้งหมดบวกกันเหมือนเดิมนะ
เอาพักผ่อนก่อน นะ ถ้าตอนแรก การไปที่นะ แค่ก็ นี่เป็นร้อยร้อยซาวอย่างเงี้ยก็ได้จะ
ดังนั้นซิกมา x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ งั้น เราต้องหาหาซิกมา x และซิกมา y ด้วยนะ จะได้เจ็ดบวก สองบวกหก บวกสี่บวกสิบสี่บวก ยี่สิบสองบวกสิบสี่บวกสิบหก จะได้เท่ากับแปดสิบห้า แล้วซิกมา y ทำเหมือนกันนะครับเอามาบวก ห้าบวกสิบ บวกสิบสามบวกสิบห้า บวกยี่สิบห้า บวกสี่สิบห้า บวกสามสิบสองบวกสามสิบสอง จะได้เท่ากับหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ด สิบสามบวก แล้วก็อะไรอีกมีซิกมา x ทั้งหมดกำลังสองนั้นเราจะเอาค่าอันนี้นะครับ มายกกำลังสองอีกที จะได้แปดสิบห้า กำลังสอง จะได้เจ็ดพัน สองร้อย ยี่สิบห้าโอเค เราได้ค่าทั้งหมดแล้วเราก็นำไปแทนใน สูตรที่เรา ที่เรามีนะครับก็คือ ตัวนี้ หาค่า b นะครับ n n คืออะไร n คือจำนวนเดือนที่โจทย์นำมาให้ก็คือ ทั้งหมดแปดเดือน ซิกมา x y เราได้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ลบด้วย ซิกมาซิกมา x ก็คือแปดสิบห้า ซิกมา y หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทบหดหาร n คือแปด ซิกมา x กำลังสองเท่ากับหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วยซิกมา x ทั้งหมดกำลังสองที่ได้ก็คือ เจ็ดพัน สองร้อยยี่สิบห้า มาแทนค่าไปแล้วเรา มาคำนวณกันครับ แปดคูณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสามเท่ากับ สองหมื่น ห้าร้อยสี่ ลบด้วยแปดสิบห้าคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย แปดคูณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดเท่ากับ เก้าพัน แปดร้อยเก้าสิบหก ลบด้วย เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า คำนวณต่อครับ สองหมื่น ห้าร้อยสี่ ลบด้วย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เท่ากับ ทางด้านบนจะได้ สี่พัน หกร้อยเก้า นะครับ หารด้วย เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ลบ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำนวณต่อ สี่พันหกร้อย เก้า หารด้วย สองพัน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุด เจ็ด สาม นะครับ โดยประมาณ เมื่อเราได้ ค่า b เสร็จ เราก็ นำมาแทนใน ในการหาค่า a ต่อนะครับ ไป ซิกมา y ซิกมา y เท่ากับ
ไปแล้วแกะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
เอารถ ลงอม
ลบ b b คือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณด้วยซิกมา x เท่ากับ แปดสิบห้า หมดหารด้วย n หาร n คือแปดนะฮะ คำนวณต่อมาหนึ่งแปดเจ็ดลบด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณแปดสิบห้า กับหนึ่งร้อย สี่เจ็ด จุดศูนย์ห้าหารด้วยแปด หนึ่งแปด เจ็ด ลบ หนึ่งสี่เจ็ดจุดศูนย์ห้า จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า จุดเก้าห้าหารด้วยแปดนะ ค่า A ก็จะได้ สี่จุดเก้าเก้า โดยประมาณ เมื่อเราได้ค่าทั้งค่า B และค่า A แล้ว เมื่อจด สมมุติว่า โจทย์ถามว่าถ้าขายรถได้สิบห้าคันจะมียอดขายเท่าไหร่ ที่โจทย์ว่าสิบห้าคันนี่คือ x ดังนั้น โจทย์จึงให้หาค่า y นะครับ เราแทนค่าไป a ก็คือ สี่จุด เก้าเก้า บวก b หนึ่งจุด เจ็ดสาม x คือสิบห้าคัน คำนวณออกมาจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเก้าห้า นะครับ บวกด้วย สี่ จุดเก้าเก้า จะได้เท่ากับ สามสิบจุดเก้าสี่ หน่วยเป็น ล้านบาท แต่เมื่อ โจทย์ถามโจทย์ให้กำไรมาแล้วถาม จำนวนรถที่ขายได้ คือหาค่า x นะครับ มันน่าจะแทนค่าไป y นี่เท่ากับ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ เท่ากับ a สี่จุดเก้าเก้า บวกด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณด้วย x นะ คำนวณมาย้ายข้างมา ห้าสิบลบ สี่จุดเก้าเก้าเก้า
เจ๋งเจ๋งเนี่ย
จะได้เท่ากับ สี่สิบ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม x หนึ่งจุดเจ็ดสาม นี่คูณกับ x อยู่ย้ายข้ามมาก็เป็นหารนะครับนั้นจะเท่ากับ สี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม จะได้เท่ากับ สิบห้า จุดศูนย์หนึ่ง จะได้ ประมาณ ยี่สิบหกจุดศูนย์สอง หรือประมาณ ยี่สิบหก คันนะครับ
อุปกรณ์อยู่ตำแหน่ง
นี่นะครับคำนวณออกมาจะได้ประมาณนี้ ยี่สิบหก คัน